ไอ้ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นี่เท่าไหร่นะ
สามแสนสองครับ
สามแสนสองนี่คอมเมนต์ราคาครับสามแสนสอง
นี่เหรอ
ตัวนี้ฮะ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์อาร์
อ๋อตัวนู้นนะ
ตัวนี้จะเป็น sport touring นะครับผม ที่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ราคาสามแสนสอง
สามแสนสองนะครับ
แล้ว ใช่ครับ แล้วก็ที่ราคาที่รองลงมาก็เป็นเจ้า Z ZX หก R
ได้ยังวะ
ที่ที่สี่แสนห้า
สี่แสนห้า
ตัวนี้ก็จะเป็นอยู่ห้าแสนห้า
ห้าแสนห้า
ใช่ครับ
เอ็กเคตัวนี้ต่างกับคันนั้นเป็น
เป็นสองแสนเลย
สองแสนเลยทีเดียว
คือใช่ครับ ตอนนี้มันจะเป็น super sport R6 นี่จะเป็น super sport แล้วก็ตอนนี้จะเป็น limited ด้วย เพราะว่าเขาเลิกผลิตไปแล้ว ตอนนี้ใครมี R6 อ่ะ ราคาอาจจะขึ้นด้วยนะครับผมเพราะว่าเพราะว่าที่เขาเลิกผลิตไปเพราะว่าหนึ่งมันมันไม่ผ่าน
แล้วคันนู้นนะครับ สีเขียวล่ะ เพราะอะไร
Euro five
ไม่ผ่านยูโรไฟ
ใช่ครับ
มาตรฐานไอเสียเนาะ
ใช่ครับ เพราะว่ามันมันเครื่องมันแรงเกินไปอ่ะ มันสไตล์รถแข่งที่แรงเกินไปครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีเจ้า ZX หก เนาะ แล้วก็ CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ sport touring
อืม
เอยอดนิยมครับผมที่ยอดขายดีมาก
ส่วน ครับส่วนเจ้า
ตอนนี้
ZX หกก็เป็นสปอร์ตปาปิก้าเฮ้ยสปอร์ตเลปิก้า
ก่อนเลติก้า เล่นเองเอาเล่นเองเล่นเองจบ
นะฮะเป็น sport replica ที่แบบจัดว่าอยู่ในสนามเลยนะตัวนี้แต่เป็นสนามฟุตบอลนะนะขี่ขี่ไปเตะบอล
ก็สองสองคันนี้เป็น super sport เหมือนกัน
สนามฟุตซอลก็ว่ามั้ง
ซูเปอร์สปอร์ตนะ
ใช่ครับ เป็นคลาสหกร้อยเหมือนกัน
เป็นบาเป็นขายพวกอุปกรณ์กีฬาพวกรองเท้าอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ครับ เป็นไม้ปิงปอง
ซูเปอร์สปอร์ตไงอยู่ในเซ็นทรัล
โอ้โอ้ครับคนละ super sport แล้วพี่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
ส่วนมากเขาเขาเถียงกันนะว่า R6 กับ ZX หก อันไหนมันแรงกว่ากัน อันหนึ่งจะแรงกับหนึ่งจะเร็ว
คือ ใช่
ใช่หนึ่งกับแรงแรงกับเร็ว
ZX หก นี้จะแรง
ใช่
ตัวจะแรงเพราะว่าด้วย ซี ซี ที่มันสูงกว่า
ใช่อันนี้หกสามหกเนาะ
แล้วก็ ใช่
อันนี้ห้าเก้าเก้า
ตัวแต่ว่าตัวนี้จะได้ความเร็วตัวนี้อยู่ top speed อยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าเลย
ความเร็ว ใช่ครับประมาณเกือบเกือบสามร้อยอ่ะ
สองร้อยเก้า อ่าตัวนี้ก็ top speed อยู่ที่สองร้อยหกสิบนะ
หกสิบกว่า
ประมาณนี้
เคยบิดถึงไหม
ฮะ
เคยบิดถึงไหม
โอ้โหแค่สองร้อยก็ก็ยกคันเร่งนะพี่ หน้าลูกหน้าเมียลอยมาเต็มแล้วครับ
ใช่ครับ
แล้วคันนี้ top speed อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณสองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบ
ยี่สิบกว่า
สองร้อยยี่สิบ
ครับสองร้อยยี่สิบสี่
หยวนหยวนเนาะหยวนหยวนสักสองสามเก้าได้ไหม
ไปต่อราคากับเจ้าของไป
อืม
ถ้าถ้าไม่แต่งอะไรก็ประมาณนี้สองร้อยยี่สิบสี่ประมาณที่เราทำ top speed มาแล้วประมาณสองร้อยยี่สิบ
อืม เดี๋ยว มาดูมิติรถกันดีกว่า
ใช่
มิติรถว่าเป็นยังไงถ้าดูสังเกตจากท้ายนะที่แตกต่างอะเนาะ
เอาแต่ท้ายก่อนเนาะ
ที่แตกต่างท้ายก็คือดูจากเจ้า
ดูท้ายดูท้ายครับ
ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์
ครับ
อาร์ นะ
ครับ
R เนาะตัวนี้ก็คือท้ายมันจะออกแนวเป็นแบบ เหมือนให้คนซ้อนได้สบายหน่อยเนาะมันใหญ่หน่อย
ใช่
ก็คือเป็น sport touring นะฮะจะจะไม่ใช่เหมือนเหมือนเป็นตูดมดอะนะ
ใช่ครับ
เออ ซึ่งแบบว่า
แต่
หลายๆคนก็ขัดใจตรงส่วนนี้เหมือนกันนะ เออถ้าเป็นสายแบบว่าสายสายสปอร์ตเออ
ไปสปอร์ตเนาะ แต่ตัว R เนี่ยมันจะทำบอร์ดตัวนี้มันจะทำเป็นสองตอนหน่อยดีขึ้นมาหน่อย ถ้าเป็นตัว S ตัวเก่ามันจะเป็นเป็นตอนเดียวเลยก็ ซี บี อาร์ ครับ
แล้วก็ไฟครับไฟไฟไฟสองตา
แล้วก็ไฟหน้าก็จะได้เป็นโฉมใหม่แล้ว หน้าก็จะคล้ายๆตัวตัวพัน
ตัวพันตัวพันซึ่งตัวพันมันก็เปลี่ยนไปเป็นโฉมอื่นอีกอะ
ใช่ครับ ใช่ก็เป็นเป็น
หน้าสวยนะครับหน้าสวย
เออ
หน้าสวยหน้านี้หน้านี้สวยมาก
ใช่
จุดจอดเอเป็นจุดขายเลย
คือยอดขายถล่มทลายเลยตรงตรงตรงจุดนี้เป็น
ใช่ครับ คนจับต้องถึงง่ายด้วย
อาจจะ ใช่อาจจะเป็นด้วยเรื่องเรื่องของราคาด้วยด้วยนะ
ใช่ครับ แล้วก็ได้เนี่ยปั๊มแบต radial mount สองสองสองเอเป็นเป็นจานเบรกสองจาน
เป็นจานคู่แล้วก็เป็นเป็น radial mount เนาะเนี่ย
ใช่ครับ
เนี่ยมาดูข้างๆเนี่ย
upside down ด้วย
upside down radial mount เนาะที่ที่ที่เปลี่ยน
ก็จะเป็นรุ่นเก่า F อะมันจะเป็นแค่นั่นเฉย telescopic เฉย
อืมจานคู่เลยเนี่ยอย่างดี
ๆครับ แต่มาดูไอ้ตัวไอ R6 แล้วมันนี่
ทีนี้มาดู
ตัวนี้
ดูหน้าก่อนดูหน้าก่อน
ไม่
อ่าดูหน้าก่อน
ตัว R6 ที่แบบ ราคาค่าตัวแบบว่าสินสอดเนี่ย
หน้าไม่สวย
ถือว่าแพงที่สุดนะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยสินสอดคนนี้ต้องสวยมากอ่ะอ่า
ใช่ ห้าแสน ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
แต่ทำไมหน้าไม่สวยเท่าอีกคันหนึ่งอะ
อ่า ฮะ
หน้ามันไม่ค่อยสวยมั้ง
เข้าเข้าข้างไหน
คันนี้ไง
เอามันคนละแบบกันยี่นี่มันคน
มันคนละสไตล์พี่ถ้าคนชอบ
อันนี้
Yamaha เนี่ย ตัวนี้ก็จะคล้ายๆพวก R1
ไอ้นี่ Honda นี่ผมมองคล้ายๆพวกเหยี่ยวพวกอะไรเงี้ยนะ
ใช่
อ่ะอันนี้ก็เป็นปลากระเบน
ปลากระเบน
อ่า
ใช่ใช่เป็นปลากระเบน
เหมือนปลากระเบน
มันจะตาคมเลยนะครับ เนี่ย คนส่วนมากเขาจะชอบเนี่ย ไฟจะออกนิดเดียวตาคม มันจะสวย มันจะดุของมันนะครับพี่ มันจะเป็นเสน่ห์ของมันคนชอบ
นี่ ram air ครับ
ใช่
ram air มือสอดได้นะ
ตัวนั้นก็มี ram air เหมือนกันซีบ้านนี้ก็มี
ไหน
ram air เหมือนกันสองข้างนี้ครับ
ไหน
ไหน
นี่นี่นี่สองข้างนี้
โอ้นี่เหรอ
ใช่อ๋อใช่
โอ้นี่ก็ ram air
นี่คือ ram air แท้เลยครับ แต่รุ่นรุ่นตัวเก่าจะไม่มี
อ๋อ ram air เพื่ออะไรครับ
ก็รีดแรงม้ามันเพิ่มขึ้นนะครับพี่
อ๋อใช้เตารีดไหม
ไม่ใช่
อันนี้ก็ ram air ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย
เออมันแค่ช่องเดียวแต่มันใหญ่ขึ้น
โช้ค upside down เหมือนกันเนาะก็ไอตัวนั้นก็ได้ upside down ตัวนี้ก็ upside down ก็จะใหญ่ขึ้น
ไหนดูโชว์ดูโชว์ดิ
เอาไปเรา
ไหนไปดาว
ตัวนี้มันจะเป็นปั๊มแบตอะไรนะพี่
ไหน
ไอ R6 ดีครับ
ปั๊มดาวของ Yamaha เป็นลิขสิทธิ์ของ Yamaha เนาะตัวนี้เป็นปั๊มเขาเรียกว่าปั๊มดาวปั๊มดาว
ของยามาฮ่าเลย ใช่ แต่ถ้าไอ
ปั๊มดาวถ้าแบบว่าเป็นภาษาอังกฤษก็คาวเทค
ไม่ใช่นะพี่ คนละปั๊มนะ
เอาปั๊มดาวยังมาคาวเทค
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว แต่ไอ ZX หกกับ ซี บี อาร์ เนี่ยปั๊ม radial mount เหมือนกันเนาะ
เป็นนิชินนิชิน
เออนิชิน
นิชิน
นิชินเหมือนกัน
ครับ เป็น Nissin radial mount แล้ว ก็
radial mount
ตัวนี้ปกติโช้คจะเป็นสีดำนะพอดีผมไป wrap สติ๊กเกอร์มาตัวนี้ให้เป็นสีทองนะฮะ
แล้วหน้ามันทำไมมันหน้าเป็นแบบอย่างเงี้ย คนละแบบเลยอีก
คนมันก็คนคนละแบบกันอยู่แล้วนะเพราะว่ามัน
สองคันเลย
ครับ
คนละยี่ห้อกันตัวนี้ก็จะเป็นสไตล์ของ
Ninja
คาเอ่อ Kawasaki มันจะเป็นหน้าหน้าแหลมๆยื่นๆออกมาหน่อยนะฮะ
คล้ายๆกันหมดเลย จาดตัวจาด โอเคแล้วก็จะมีอะไรอีก ส่วนมากเนี่ยทรงสามทรงนี้ก็จะเหมือนกัน จะเป็นแฮนด์ตัดจับใต้แผงคอเหมือนกันเลยทั้งสามรถ แต่นั่นแต่ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์จะสูงกว่าแต่นี่จะไปเป็น super sport เลย อยู่ข้างล่างแผงคอเลยครับ
ตัวนี้ก็จะ ขี่แล้วจะเมื่อยหน่อยเนาะ เอาทีนี้ มาดูมิติในการในการคล่อมนะ
ครับเดี๋ยวผมนั่งให้ดูก็ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดิโต้ลองลองคล่อมไปดู
ครับเอา
คล่อม
ต้องโครงขนาด ใช่ลองคล่อมมาแล้ว
เอาแค่นี้หกกันเนาะครับ
ต้องให้คนขนาดตัวพอดีพอดีมาลองคล่อมดูจะได้เปรียบเทียบได้นะครับ
ลองคล่อม เนี่ยลองดูก้มมากไหมดิโต้ก้มมากไหม
ก้มพอดีครับ แต่ผมชอบสปอร์ตอยู่แล้วไง
ชอบสปอร์ตเป็นคนเล่นกีฬาไงชอบสปอร์ต
ครับผมก็เลยว่า
ถ้าสาวสปอร์ตนะ
ประมาณ เดี๋ยวไป
รู้รู้ที่ตัวไปไปสปอร์ตมาไม่ไปหรอกไปจีบสาวสปอร์ต
แล้วดู
โอ้แต่แต่มิติทางนี้จะจะยาวช่วงนี้จะยาวกว่านะ
ช่วงนี้จะยาว
เอาลองดูลองดูดิเป็นยังไงบ้าง
อ่าอาหก
เพราะว่าท้ายเขาจะสั้นท้ายยาวกว่าครับแล้วเป็นไงการการโน้มตัวไปข้างหน้าเป็นไงบ้าง
ใช่ ตัวนี้หมอบกว่า
ตัวนี้หมอบกว่า
หมอบกว่า ZX หกอีก
ลองลองลองโน้มดูลองโน้มดู
เป็นเป็นเพราะว่ามัน
ครับนี่
เป็นเพราะว่าถังมันยาว
เออ
ทางมันยาวด้วย
กว่าหรือเปล่า
เออโน้มโน้มมากกว่าจริงด้วย
เออถังมันยาว
โน้มมากกว่าครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้เนาะ
หางมันยาวกว่า
มันจะเมื่อยนะ
ห้าศูนย์
ตัวเนี้ยสบายเลยล่ะคิดว่าสบายเลย
นี่ สบายจะไม่ก้มมาก เหมาะกับการขี่ทางไกลออกทริปอะครับ ราคาก็ไม่สูงถังตัวนี้จะจะเล็กสุดแล้ว
ได้กี่ลิตรรู้ป่ะ
ตัวนี้ประมาณห้าถึงหกลิตรมั้งใช่ไหมแต่กี่ลิตรนะครับ เจ้าของรถครับ เจ้าของ ซี บี อาร์ ตัวนี้กี่ลิตรนะครับ
ถังเหรอถังกี่ลิตร สิบสี่
สิบสี่ลิตรใช่ไหมครับ
สิบสี่ลิตรแล้ว
เปล่าเขาถามราคาถัง
เจ็ด
เขาถามราคาถัง
ส่วน <laughs> แซงหกผมก็จะอยู่ประมาณสิบเจ็ดลิตรนะฮะ
ตัวนี้กี่ลิตรนะครับเนี่ย
ก็จะน่าสิบเจ็ดสิบแปดเหมือนกันนะประมาณนี้เท่าๆกันนะฮะเพราะว่าเพราะว่า
อ่าเท่ากัน โอ้ย มาดูตรงนี้มันมิติคนละอย่างนะตัวนี้จะเล็กเดียวพอแล้วนั่งแต่นั้นจะใหญ่เนี่ยจะใหญ่ เล็ก มันจะเพียวครับ
มันจะเปรียวช่วงนี้ช่วงนี้ค่อนข้างสะอาดตามากเลยเนาะ เอาจริงๆดูดิมันสะอาดตรงเนี้ยมันเก็บเก็บงานเก็บงานตรงช่วงเนี้ย มาดูยังมาดูอย่างอ่ะ
เอาได้ถ่ายคู่แล้วไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูมันดูอย่างตัวเนี้ยเห็นไหม นะเห็นไหม
อืมสายมันรุงรังจริงเนาะ
มันจะมันจะมันจะไม่เหมือนกัน Honda จะค่อนข้างที่จะเก็บเก็บความระเบียบเรียบร้อยหน่อย Yamaha ไอ้คาวานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยแม่งลกไปไหน
ลบ ก็ลบเลยครับวะ
ไอ้สงสัยคนที่ทำทำพวกเกี่ยวกับนี้เป็นช่างไฟของการไฟฟ้ามาก่อนสังเกตดูตามเสาไฟฟ้าเนี่ยดูนะว่าสะอาดสะอ้านแค่ไหนเนี่ยก็เขาลาออกมาทำไฟให้กับ Kawasaki นะ
มีอะไรอีกไหมพี่
พ่อไง
ท่อก็
ฟังเสียงดีกว่า
มันมัน สี่สูบเหมือนกันเนาะ
ไม่ก็ฟังเสียงว่าแนวว่าแนวแนวสไตล์เสียงเสียงมันเป็นยังไงบ้าง
อ่าฟังฟังเสียงอ่ะ ใช่ใช่เพราะตัวนี้มัน
ไปฟังเสียงท่อทีวีของ
ตอนสตาร์ทมัน
มา อ้อมมาอ้อมมา
รอบสูงไม่เหมือนกัน
อันนี้ก็จะเป็น ยี่ห้ออะไรวะเนี่ย After After Fire
Afterfly คล้ายๆกับ Akrapovic
คล้ายๆทรงคล้ายๆกับ
อ่าครับผม
Akrapovic Shorty เนาะ
ครับ
อ่ะฟัง ดูโทนเสียงของของมันก่อน ดูโทนเสียงเนาะมาเข้ามาใกล้ๆหน่อยครับ
เออเดินเดินเบาไม่ค่อยไม่ค่อยหลงเท่าไหร่
เออไม่ค่อยดกเท่าไหร่
พี่เต็มหน้าพี่วะ
เต็มหน้าเลย
ขอโทษครับ
เต็มหน้าผมเลยครับ
อ่าแล้วผมพี่เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนนิดนึงก็ได้ครับ เดี๋ยวประมาณนี้
ประมาณนี้พอหอมปากหอมคอเนาะแล้วทีนี้มาฟังเสียงซุ้มเสียงของเจ้า R6 กัน
อาร์ หกกัน
ว่าจะเป็นยังไงเนาะ มามาพี่เบี่ยงมาทางนี้หน่อยฮะ เบี่ยงเบี่ยงอย่าไปอย่าอย่าตรงเพราะว่าเวลาเอาเบี่ยงเออ โทนต่างนะ
ใช่มันต่างกันเลย
โทนโทนของ
อันนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของมันเลย
โทนของ Yamaha มันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าไอ้ข้อเหวี่ยงของมันมันจะต่างกับคนอื่นมันจะ
ใช่ครับ
อะไรวะชื่อเรียกอะไรวะ มันจะมีเครื่องยนต์ของมันอะมันมีชื่อเรียกอะ
วัดเคน
จำไม่ได้เหมือนกัน
วัดเคนครับ
นะ
วัดเคน
crossplane camshaft เออเครื่อง crossplane มันจะเป็นแบบลักษณะเสียงมันจะแบบเหมือนมันเหมือนจะพังอะ
เออแต่มันผ่าน
ก้องแกงก้องแกงอะไรเงี้ยแต่มันเป็นเอกลักษณ์เป็นเสน่ห์ของมัน
มันเป็นเสน่ห์ของมัน ครับ
มาขั้นสุดท้ายมั่ง
เดี๋ยวฟังเสียงรอบตัดนะครับ
ทีนี้ก็มาถึงเจ้า Z X หกของผมนะฮะ
ขั้นสุดท้ายมั่งเป็นไงบ้างเสียง
คันคันนี้เสียงก็เหมือนเหมือนเหมือนสี่สูบทั่วๆไปนั่นแหละสี่สูบทั่วๆไปแบบสไตล์เขาเรียกว่าเหมือนพวกไซเด็กสิบเหมือนพวกอะไรเงี้ยจะเป็นพื้นฐานตัวเดิมเลยจะเป็นสี่สูบเรียงนะ ลองดู
แอนแอนแอนยัง
ยังยังยัง
เล่นได้จนจบคลิปเลย
พอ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 ปิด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 
เดินจะ ได้
รำคาญว่ะปิดปิดปิด รถใครวะ
คล้ายๆกับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์
เฮ้ยรำคาญปิดไม่สู้แสงอีกสองเสียงไม่ได้เลย
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ยรำคาญ
เสียงประมาณ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์คล้ายๆกันแต่เสียงจะดุกว่า
เนียนๆ เดี๋ยวจะเสียงเพราะว่าด้วย น่าจะเป็นเสียงลูกสูบมากกว่าเนาะ ลูกสูบที่เป็นเอกลักษณ์ของ Kawasaki มันก็จะค่อนข้างที่จะแบบ มัน
เกทับเขาอีกแล้ว
ดูดูดันดูดัน <laughs> ไม่หรอก
ดันดันเดี๋ยวดัน
แรงม้ามันเยอะกว่าเสียงมันก็ต้องเสียงมันก็ต้องอันนี้กว่าอยู่แล้วเพราะว่าไอตัว
อ๋อ
ตัวนี้ร้อยร้อยสามสิบบวกบวกหกตอนตอนตอนแรมแอร์เปิด
ตอนนั้น
R หกเท่าไหร่
อาหกก็ร้อยกว่าเหมือนกัน
เอแรงม้าเท่าไหร่
ร้อยสามสิบเก้า
ร้อยสามสิบเก้า
ครับ
เยอะกว่าแล้ว
นี่ถามช่าง
ซี บีอาร์
เก้าเก้าสิบห้าเก้าสิบหก
เก้าสิบห้าเก้าสิบหก
เก้าสิบสามครับ
มันมันต่างกันเยอะนะต่างกันเยอะ
เก้าสิบสาม
ต่างที่แรงม้า
ใช่
มันมันก็ทำเลยเลยทำให้แบบว่าซุ้มเสียงมัน
อืม
ก็เลยต่างกันออกไปด้วยเนาะ
ถูกต้อง
โอเคนะครับพี่รีบจบเถอะ
โอเคเนาะ
มันนานแล้ว
โอเคนะไปถ้ายังไงก็ฝากกดติดตาม
เดี๋ยวคนดูก็รำคาญ
ก็ดูแล้วครับ
ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผม
เออ
ได้ครับ
แล้วก็ช่อง TeeTo Story ด้วยนะฮะ
ครับ
TeeTo Story ก็แบ่งคนติดตามมาทางนี้ด้วย
ได้ครับไปทางนู้นเลยครับพี่แบ่งไปแล้วพี่
โอเคนะ
โอเคคลิปนี้ผมกับพี่โต้งเอแมนนี่บายก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดี
สวัสดีครับ